เอาไปเรื่อยๆละ เชิญครับผม ซ้อมแสดงงานช้าง
ฮะ
โอ้น้องดาวมาด้วย น้องดาวมงคล
ยังไม่มีแขกนะคะ ถ้ามีถ้าไม่ได้ยินเสียงแสดงว่ามีเสียงเพลงหนูก็จะปิด
อ่า
เสียงไปนะคะ
ดีแล้วเรียงแถวก่อน
ได้ไหมแหลมถ้าเกิดมีเสียงเพลง
อ่า แรกๆเลย ยกสองขาหน้าให้ดูก่อนนะเข้าเลย
มันจะมีเสียงเข้าหน่อย มันจะมีเสียงเพลงเข้าใช่ไหม
อ่า ดูครับ ยกสองขาหน้า
เอายก
ลองดู
เอาเอา
ยกสองขาหน้า
สองขนาดขึ้นไหวบ่ล่ะลูก
สวัสดีไม่ต้องเอาครับออกไป <laughs> เออสองขาหน้า
ขึ้นบ่นอลูกคอยยกสองขนาดขึ้นไหวบ่เอาหนึ่งสองสามเอาอ้วนแห้งขึ้นไหวบ่
นี่นะ อ่า นี่ครับเป็นการฝึก ก่อนไปการแสดงนะครับในมีเอฟ
สองสาม เอา เอา
ซี นี่น่ารักน่ารักนะครับ
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกคอยยกมาได้
สองขาหน้าเลยเอาสองขาหลังหน่อยสองขาหลังขาหลังหน่อย
โอ้ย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 
สองขาหลังให้แน่นๆให้เน้นๆเนี่ยสองขาหน้าขาหลังเนี่ยเน้นๆนั่งกับสวัสดีเนี่ย ก็สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับนั่งกับสวัสดีเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกๆคนเลย
สบายสบาย แต่ยกสองขาหน้าขาหลังเนี่ยนะครับก็ เรื่องของท่านเลยนะ
โอ้โห
โอ้นางงามมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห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 ผมทำได้ครับผมทำได้ครับโอ้โห
เออแต่งชุดสวยงามเลยน้องโมมี
เอาใส่ข้านเบิ้งข้านเบิ้งหนู
ถ่ายภาพถ่ายรูปกับโครงการ To be number one ใช่ไหมครับ
ดาว ข้านหน่อยข้านหน่อยข้านหน่อย
ไม่ใช่ครับ
ข้านหน่อย
โอ้กาละมังครับเชิญครับ
ในสนามได้สนามได้
จุ๊บแจงนางสาวจุ๊บแจงกับนายแบบ
โอ้โห เว้ยจิตวิญญาณผมเข้าเลยครับพอมาถึงลานแสดงผมไม่ต้องบอกครับ
นำโชคนะ ปีนี้เขามีหมวกให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไว้ไปใส่
จิตวิญญาณผมมาเองครับ
เวลาไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับในสนามแสดงช้างจะได้หายร้อนนะ
ไหนคานดูสิคานดูสิ อืมใช่
มี เอฟ ซี น้องมงคล จะมอบอะไรให้กับเจ้าหน้าที่เราบ้างครับ
<laughs>
เอฟ ซี น้องโมมี มีไหม ปลอกแขน ปลอกแขนให้เจ้าหน้าที่ไปทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ จะหนัก
อุ้ย <laughs> ล้วนล้วนเครื่องล้วนเครื่องล้วน ไปลูกไปไปไป เออคานมึงเอา เอา เอาเอาเอา พี่พี่โมเม่เห็นน้องดาวเต้นกับเต้นน้ำคือกันเด้อเออเออ เงียบกิ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนน่ะจิตวิญญาณเข้าสิงครับ อันนั้นลงกันอุ้ยบ่แม่นเขาสิวาดรูปปฏินั่น ข้านเป็นทหารนะมามามา ฉากอื่นแล้วค่ะฉากอื่นแล้วฉากอื่นแล้ว ไม่ใช่เขาวาดรูปอยู่ เดี๋ยวเราจะเตะบอล เอาเขาต้องไปเตะมาจากทางพูน โอ้ให้พี่เมเตะเตะพะเลินให้พี่โมเมเตะอ๋อ เดี๋ยวให้พี่โมเมเตะ โอ้ <laughs> อ้าวต่อไปพี่เมรัตอ่าเป็นผู้รักษาประตูเป็นผู้รักโกนะคะเดี๋ยวให้น้องดาวเตะ ปาดบอลกับคนยังซ้ำกันแท้ ไปไปทั้งบุญตั้งล่ำมา ปาดน้องดาวกับลูกบอลน่ะซ้ำกันเลยอ่ะ เอาเตรียมหนึ่ง สองสาม เอาลูกใหญ่แท้ลูกคอยว่าอีหยังล่ะนี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เออโอ้ ลูกบอลใหญ่กว่าหนูเนาะ ไปแล่นเก็บแล่นเก็บแล่นเก็บ วิ่งตูดชี้เลย เอาแล่นเตะเตะ เตะ ลูกบอลไงโปดดาวย่านดาวว่า แลน แม่ซีอุตส่าห์มานะว่าจะมาดูลูกชายแสดงหน่อยโอ้โหโอ้โห แสนคุณแสนคุณ แสนคุณ มาประชันน้องดาวหน่อยเช่มาประชันน้องดาวหน่อยเดี๋ยวลงไปในสนามเลย ไปตรงไหนอ่ะ
ช้างที่นะครับเตรียมนะครับต้อนรับนะครับคณะที่อบรมครับผมนะครับอ่าเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญได้เลย อ่านะครับต้อนรับคณะนะครับ
ไม่
To be number one นะครับผมที่แจ้งไว้แล้วนะครับเชิญครับ
อะไร น้องดาวคานน้องดาวคาน หนึ่งสองสาม เออ เท้าขาเหียนน้องเท้าขาเหียน มาดูเท้าขาเหียนนะคะจะชุดปาร์ตประซาน ห้ามโกงนะเท้าขาเหียน เอาเอาพี่แสนคูณเอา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  เอาหนึ่ง สองสาม เอาหนึ่งสองสามเอา โอ้ยผมพยายามยื้อสุดมือแล้วครับมันบ่หอดครับ <laughs> มันบ่หอดครับ ฝังใจเด้อแสนคู่เด้ออย่าโยนใส่ดากผมเด้อ เออ ดาวแนมอยู่แสนคูณดาวแนมอยู่ เอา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 หนึ่งสองสามเอาอ้วนเอาเฮียนเอาอ้วนเอาเฮียนหนึ่งสองฟาดฟาดลูกฟาด ฟาดโอ้ ขอพยายามยื้อแล้วมันบ่ฮอด โอ้ กะคนมันเตี้ยโอ้ยพอเลิน พอเลิน อันข้างล่างกะมี <laughs> โอ้ ยกบ่ขึ้นครับ เอาหนึ่งสองสามเอาเอาไปเลย เลยครับ เออไปครับไปเลยปุ๊ดปุ๊ดถึงปุ๊ดปิดปีปิดปิดปีปิดโอ้ อ้วนเอ้ย
เอาบัดนี้หมูน้อยร้อยลีลานะคะ
หมูน้อยเลยแล้วนั่นนั่นข้างล่างนะเห็นบ่นั่นบ่ต้องเอาอันสูงเอาอันล่างโอ้บ่ยอมบ่ยอมเอาหนึ่งสองเอาเอ๊ เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วหนึ่งลูกไปแล้วเออ เย้ เก่งบ่ครับผมเก่งเอาไหมเอาไหม แหมแบบนี้มันต้องมีคะแนนเขา หนึ่งลูกไปแล้วนั่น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 
ไม่เหมือนใคร
การชุดบาสไม่เหมือนกันนั่นนั่นแบบนี้ต้องมีคะแนนเข่าเด้อ เดี๋ยวมีคะแนนเข่าเด้อเย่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  มามาแข่งกับพี่แหลนบอมา ได้ไปแล้วได้ไปแล้วหนึ่งลูกครับ เอาเอาลูกที่สองเอาเดี๋ยวคะแนนกลับมารัวๆเอาหนึ่งสองอึบอึบอึบเอารุ่นลูกรุ่นเอาเอาห้าร้อยห้าร้อยเอารุ่นห้าร้อยเอ้ยเอ้ยบ่แม่นไปพังของเขาเอาเอาห้าร้อยเอาลูกโอ้ย
อร่อยแต่ก็ไม่ลูกบอลดอกอร่อยกันได้
เออห้าร้อยมันจะได้เฮ็ดแทนบาทหันละนั่น แมนค่ะความพยายามเอารางวัลคนเก่ง โอ้ต้องมีอัดฉีดนะคะแม่แม่ซีต้องมีอัดฉีดมาไผจะอัดฉีดมาสู้ๆอ้วนพะหน้ามาเลยไผจะอัดฉีดมา
อ่าเพราะลูกหลานเราจะพูดจะ
บอยแสนคุณบอกว่าแสนคุณน่ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วลูกละร้อยกับพ่อ อ่า บ่อยากกล้วยอิ่มแล้วเอา ผมเฮ็ดบ่ได้ผมไม่ยอมหรอกครับเอาแสนคูณไปแล้ว นานพี่ต้นบอกให้สองร้อยคะแนนอ้วนได้แล้วได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับนานเอา
อ้วนได้แล้วได้แสนคูณ
อ่าอ้วนได้แล้วเด้อสองร้อยเอาแสนคูณเอาเอาแสนคูณเอาเอา ดาวดาวดูไว้ดาวดูไว้ตึมบ้าเก่าเย่เอาที่น้องดาวที่น้องดาว ดาวสองร้อยแล้วลูกสองร้อยแล้วไปเลยลูกเอาเลยเท้าขาเฮี้ยนเออนี่พี่แสนคูณก็ทำแบบนี้ พี่แสนคูณก็ทำบาทนี้ อย่าอย่าอย่าตุกติก
จับหางดึงไว้จับหางดึงไว้ จับหางดึงไว้เร็ว
เอาเอา เอา โอ้ย แสนคูณมาจับหางผมเนาะ
เอ็มซีให้ว่าห้าร้อยหัวหน้าเพิ่นเยอะๆอยู่ว่า
โอ้
หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นเยอะๆว่าเพิ่นชุดบ่เข้าแหม
โอ
ถ้าได้ห้าร้อยดาวชุดเข้าเลย
้ โอ้จะได้ห้าร้อยดาวชุดเขาเลยโอ้
มีบ่ เพื่อให้กำลังใจลูกไส้
เออเวลาตั้งกล้องมันบ่เข้าดอก
ห้าร้อย ห้าร้อย
ว้า ย่าย่ามาที่น้องดาวห้าร้อยดาวท่องไว้ห้าร้อยห้าร้อยท่องไว้ เอาเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเอาเอาห้าร้อยพี่น้อง เอาลูกละห้าร้อยเอาตะเขาเอาเอาอะไรข้างล่างกับพ่อละมันจังเขาโอ้ย บอกว่าทั้งล่างทั้งล่าง
ไปไงแสนคูณห้าร้อย ผู้ใดที่ได้ห้าร้อย
เอามายกสองขาหน้าแข่งกันมึงเอาเอา
มาเอฟเอลโชว์เร็ว
แอปเบลโชว์หน่อยเร็ว อันมองตำตำมี่น่ะ บ่ยอมลูกมันมืนลูกมันใหญ่คนมือหน่อยเอาเอาเอา เดี๋ยวให้แม่แหลนใจเลยมือแรงหาร้อยเอาเอาเอาให้แม่แหลนใจมือแรงหาร้อยเอาโอ้ยย่าแม่แหลนได้ใจบอกเขาซ้ำ
จับภาพท่านี้หน่อย
ไหน
สวยๆมามาอยู่ฝั่งนี้ เอ้า
เอารุ่นรุ่นครับ รุ่นกว่ารุ่นหวยอีกเอา เอา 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 เย้ ปล่อยลูกปล่อยอย่าออกมาปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย เย
ได้แล้วห้าร้อย
้
เอฟ ซี ห้าร้อยขอบคุณครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ได้แล้วห้าร้อย
โอ้
เจ็ดร้อยนะ
ย
เอฟ ซี ได้แล้วนะเจ็ดร้อย
มันห้าร้อยนี่นะแม่วอน
บอกว่าตอนนี้มีพี่
สองร้อยนะพี่ต้น
เนาะโอ้พี่ต้นมาเพิ่ม
แมนโอ้นั่นพี่นกแก้วเอาไปเลยห้าร้อยไปจ้ะเนาะ
โอ้ ขอบคุณครับแสนพุทธได้แล้วห้าร้อย
แทนคุณมาเข่าแทนคุณมาเข่าโอ้ย เป็นการชุดบาสที่ไม่เหมือนใครครับสุดยอด
เอา
เอาอีกลูกนึง
พอแล้วเก่งใจ เอฟ ซี ให้ได้แล้วเจ็ดร้อย เอาแสนคุณได้ไหมห้าร้อยเอา
เอาแสนคูณเอาเอา
ห้าร้อยห้าร้อย
เอา อ๋อลูกนี้บ่เขาย่อมแพ้ดาวเอา แมนค่ะพี่เดือน ว้า อี <laughs> อา
เอาแม่
พี่เดือนพี่เดือนว่าจะไหน
ไป
มามาแสดงซื่อๆกับมาได้รางวัลเสยประสันโอ้ยเนาะ
พอใจก่อนนะแม่
เอ้าแล้วทำไมไม่ได้แสดงคะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
พอดีแขกนักท่องเที่ยว
แขกนักท่องเที่ยวไม่มี
ไม่มีครับมีน้อยมีแค่สองสามคนใช่
ก็เลย cancel อาจจะเป็นรอบบ่ายนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่นกแก้วขอบคุณพี่ต้นนะคะพี่นกแก้วห้าร้อยคะแนนพี่ต้น
แสนคุณจะได้ตั้งห้าร้อยแห่งชุดประคอจักเทีย
โอ้เอาใหม่เอาใหม่พะนะ
พูดอะ
เออเอามันคือคือในลูกเออเอา
ได้ก็ห้าร้อย
เอา โอ้ยบ่คือบ่คือบ่คือ
เอาพอแล้วแม่เดี๋ยวเราไป บ้านนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะไปเจอน้องดาวนะคะกินกล้วยที่บ้านบ่เป็นอย่างซ้อมซ้อมซ้อมค่ะเมียนค่ะมาซ้อมมาซ้อมน้ำเพลินมองแสดงก็เย็นเย็นนะคะเย็นสบายมากเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงน้องดาวนะครับเพราะว่าอยู่ได้ครับอยู่ได้
อยู่ได้นะคะเก่งมากปรับตัวเข้ากับพื้นที่ได้ดีมากเลย
ครับขอบคุณครับ
มาถึงก็มาซ้อมเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวยๆครับสวยๆสวยๆก่อนลูกครับสวยๆก่อนลูกไม่เอายกมองด้วยสวยๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต๋วว่ายังพี่แต๋วจะให้อีกห้าร้อยบาทค้ามาเตะบอลก็ได้มา
อะไร
ลูกละก็ได้ทั่ว
เอาเยี่ยกระแสนคูณหรือเปล่า
พี่ กำลังว่าสิปิดพนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเตะกับพี่แสนคุณก็ได้มา
เอามาแสนคูณเตะเข้าโกห้าห้าร้อย
ว้ายบอเดอร์ขอแบบนี้ลูกคอยเฮ็ดบ่เป็นก็เสียหมดปีตัว แม่ดาวท่าสวยนะเก่งจังพะนะ ให้แสนคูณเฮ็ดให้ได้พี่แต๋วสิให้ นั่นมาเลยมาเลย บอชุดบาท เสร็จละบาทนี่แสนคูณเอาเอา เอา เอาพี่แต๋วถ้าเตรียมโตเด้อแสนคูณตั้งเอ้ยอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าอย่า
ยกกงยกกงดาว
เออเอออย่านะอย่านะแสนคูณอย่านะ
เป็นเจ้าหน้าที่ในเจ้า
อ๋อคนคนลุ้นก็มีนะคะคนลุ้นก็มี
เนี่ย เอฟ ซี ที่
นี่นี่นี่คือแฟนของป้าพรค่ะนี่ พายบุญทุ่ม
นี่แหละครับ
นี่นะคะแฟนของป้าพร เอาเอา
เอา
เอาเอา
ห้าร้อย ห้าร้อย
อย่าอย่าใกล้แห้ง ว้ายเมื่อจิตโอ้ย <laughs> มือนี้จักลูกแล้วว่าเขาจักลูกเลย
เอาใจเอาใจสิได้พ่อห้าร้อย
หกรอบแล้ว
แสดงมานี่รอบเดียวนี่คอกเลย หลายว่ะ
ได้
เออพี่แต๋วเอ้ยไปตาได้บ่ดอกร้อยสองร้อยก็ได้
กล้วยให้กินโยนให้มันเขาเด้อ
เอาโอ้หัวหน้าก็รุ่นเว้ย
<laughs> หนึ่งสองสาม
เอา ห้าร้อย
โอ้ย <laughs>
ตามมานั่น
เออเออผมพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมนะครับพี่เซนคูณผมพร้อมแล้วครับพูดน่ะ ผมพร้อม
ชุดมันเมื่อกับอะไรเราขึ้นห้าร้อยนั่น
พูดน่ะพูดน่ะ
เจ้าเอาอีเดียเจ้าเอาอีเดีย
เบิ้งท่าเหยียบบอลเท่ขนาด
เดี๋ยวแต่กูเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งลูกใครเหยียบบอลเท่ขนาดพูดน่ะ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 เอาลูกละหาพันผุนได้ดาวอุ้ยอุ้ยยายายาดาวยายายามัน โอ้ยขนาดหันกล้องนี้ยังว่าเก่า
ดาวดาวได้เด้อเจ็ดร้อยเด้อ
บ่ได้ดอกท่าดีที่เหลวอีหลีว่าพี่พ่อยว่า
ไปที่สี่ไปเตะบอลไปให้แก้ตัวให้แสนคุณมา แสนคุณมาเตะบอลมาลูกมา
มาเต้นกุ้นมาแก้โตเตะบอล เอาเอารุ่นเอาเอา โอ้ย กลัวน้องดาวงอนกับพี่แสนคูณไม่กล้าเลย
เอาให้เตะบอลให้แสนคุณแก้ตัว
บื้ย ท่าเท่ขนาดว่าเหยียบลูกบอลเนาะอู้สุดยอดว่ะ นักกีฬาทีมชาติ
ให้ให้ให้แต่คุณแก้ตัวให้ห้าร้อย
อ่ะให้แสนคูณแก้ตัวค่ะให้แสนคูณแก้ตัว โอ้ย ว้าผู้ใดใจผู้ใดใจเอา
พี่แต๋วพี่แต๋วว่าไง
พี่แต๋วลูกบอลเข้าน่ะแต่ชุดบาสไม่เข้าเอาไงลดไหม ลดไหมพี่แต๋ว
อาจารย์คุณมารับประตู
ไปอุ้ยท่าเหยียบบอลคือบางหันมันคือเท่เถอะว่ะ แม่นกแก้วบอกโอ้โหท่าสวยจังเลยว่าสัน
ขอบคุณครับผมครับผมครับขอบคุณครับ ครับ ถ้าจะยิ่งเขานี่อาจารย์คุณมาได้ห้าร้อย โอเคป่ะพี่แต๋ว โอเคไหม
อันพักกันเว่ายัดให้แล้วจักเล่าเว่าบ่เว่าแล้วหายน่ะ
ตายแล้ว
ได้ห้าร้อยเดี๋ยวโอนให้แหลนมาจันโอ้ยใช่ล่ะขอบคุณครับ เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ
ดาวเตะเขาก็ต้องก็ต้องจ่ายพี่แต๋วถ้าน้องดาวเตะเข้ามันต้องจ่ายห้าร้อย
<laughs>
เอาบ่ เอาบ่
เออเออ
ถ้าดาวเตะเขาผมมันต้องเอาเงินห้าร้อย เอาบ่ เอา เอาเด้อ
น้องดาวน้องดาว
เอา
โอ้ย พุ่นน่ะทามาดเพิ่นน่ะเหยียบลูกบอลเว้ยบักยางเท่
มาแต่คุณมาลูกมาเอาสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะแม่แม่
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ตอนบ่ายเนาะรอบบ่าย
ตอนบ่ายบอกหัวหน้า
มา แฟนคุณน่ารักจังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถมแนมเจ้าปล่อยเบิงเจ้าปล่อยเบิงว่าเขาเซ็ตจังไหน ปล่อยเบิงเขาสิอาฆาตแค้นบ่หรือว่าเขาจะรักกันสามัคคีกันเขาจะไปด้วยกันแล้ว
หาหากินด้วยกัน
เออเขาจะหากินด้วยกันโอ้สามัคคีกันครับ โอ้สามัคคีคือพังครับ
แสนคูณ
สามัคคีคือพังครับสองตัวนี้สามัคคีคือพัง
เอาเอา
นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซีทุกคะแนนที่แม่แม่
สำหรับ
เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องดาวแล้วก็พี่แสนคุณนะครับผม นะครับเอาน้องดาวกับแสนคุณขอบคุณพร้อมๆกันลูก
ขอบคุณครับหน่อยเร็วขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แต่ข้าวกระเจียวแล้วล่ะ